ในส่วนของแผนการเรียนแต่ละภาคการศึกษานั้นจะจัดให้ผู้เรียนเรียนไม่เกินเทอมละ ยี่สิบ หน่วยกิต แต่ละเทอมก็จะมีวิชาชีพครู มีวิชาเอก มีวิชาปฏิบัติ มีวิชาทฤษฎี มีวิชาศึกษาทั่วไปคละกันไปในแต่ละภาคการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนนั้นนะครับมีความรอบรู้พร้อมในแต่ละภาคการศึกษาตลอด สี่ ปีที่เรียนกับหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาดนตรีศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาดนตรีศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เรายังเน้นในเรื่องของการฝึกภาคสนามที่ให้บัณฑิตของเราเป็นครูได้อย่างมืออาชีพได้มีเครือข่ายโรงเรียนต่างๆที่จะเป็นโรงเรียนให้กับบัณฑิตของเราได้ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้เป็นครูได้อย่างมืออาชีพหลากหลายโรงเรียนหลากหลายจังหวัดจะมีครูผู้ช่วยที่อยู่ตามโรงเรียนคอยให้คำแนะนำคอยดูแลบัณฑิตที่ออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางด้านดนตรีของหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาดนตรีศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้เป็นอย่างดีในส่วนของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูหรือฝึกประสบการณ์ในสถานศึกษาเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนในส่วนของฝึกระหว่างเรียนกับฝึกปฏิบัติจริงในเรื่องของการฝึกระหว่างเรียนนั้นก็จะให้ผู้เรียนได้ไปคลุกคลีกับโรงเรียนจริงในปีการศึกษาละครั้งโดยแต่ละครั้งนั้นเราจะให้บัณฑิตไปอยู่กับโรงเรียนอย่างน้อย เก้าสิบ ชั่วโมงต่อเทอมในส่วนของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพจริงจะให้บัณฑิตของเราไปอยู่กับโรงเรียนหนึ่งปีการศึกษาเพื่อให้บัณฑิตของเราได้เรียนรู้จริงระบบของโรงเรียนในครบปีว่าโรงเรียนเขามีอะไรบ้างเขาทำอะไรบ้างจะไม่ให้ไปอยู่แค่เทอมเดียวจะให้ผู้เรียนไปอยู่หนึ่งปีการศึกษาเลยเพื่อให้รู้ว่าหนึ่งปีของโรงเรียนเขาทำอะไรบ้างเขาเรียนรู้อะไรบ้างเขาสอนอะไรบ้างเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างถ้าเกิดบัณฑิตได้ผ่านประสบการณ์ตรงนี้แล้วมั่นใจว่าบัณฑิตจะเป็นครูได้อย่างเชี่ยวชาญเป็นครูได้อย่างมืออาชีพและสามารถสอบบรรจุรับราชการครูได้อย่างแน่นอนครับ